ครับตรงนี้ก็จะเป็น ทางขึ้นสกายวอล์กที่เชียงคานนะครับ เช้าของวันที่ 3 ตุลาคม หลังจาก ออกพรรษานะครับ 1 วัน ตอนนี้ก็ยังขึ้นไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อเช้านี้ฝนตกลงมานะครับ ก็ อันนี้จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่า มีสินค้าอะไรบ้างที่มาขายตรงด้านล่างนะครับ ทางขึ้น ทางขึ้นจะอยู่ด้านบนนะครับ เราอยู่ด้านล่าง ตอนนี้ ก็จะมีทั้งอาหารมีทั้งของฝากนะครับ ของที่ระลึกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อที่สกรีน เชียงคานครับ
ภูเรือ ไปเส้นนี้ก็ได้แม่นบ่
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ ที่ระลึกสกายวอล์กเชียงคานนะครับ แล้วก็จะมี สีเขียวๆนะครับ จะเป็นอะโวคาโดนะครับ แล้วก็จะมีมะพร้าวน้ำหอม นะครับ มี น้ำผึ้ง แล้วก็หน่อไม้ อันนี้หมากยังครับ
เรียนจ้า
อันนี้เป็นหมากเบนนะครับ หมากเบนแล้วก็
ลูกพ่อ
อันนี้ลูกท้อครับ เหมือนมะม่วงแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นลูกท้อ เป็นผลไม้ป่า เป็นผลไม้ป่านะครับ มีกล้วยนะครับ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะมีกล้วยอยู่เยอะ นะครับ หวีละเท่าไหร่ครับเนี่ย กล้วยเครือ
อันนี้บ่ครับ
ครับ
อันนี้80 บาทครับ
เครือเลยบ่
ครับเป็นเครือเลยครับ
โอ้
เป็นหวี20 บาทตรงนี้ครับ
หวีละ20ครับ แต่ถ้าเราซื้อเป็นเครือนี่แค่80 บาทนะครับ ถือว่าถูกมาก ตรงนี้ก็ด้านล่างจะเป็นลานจอดรถนะครับ แล้วก็ตรงที่คนเยอะๆ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ซื้อตั๋ว อันนี้ครับอะโวคาโด ลูกใหญ่มากนะครับ ขายจังไงครับอะโวคาโด
โลละ80 บาทค่ะ
อันนี้โลละ80 บาทนะครับ ลูกหนึ่งก็ประมาณโลครึ่งโล
สองลูกโล
2 ลูกโล โอ้นี่สุดยอดมากครับ โลละ50อัน เบอร์เลอร์นะครับ น้อยหนา หรือว่าบักเขียบนะครับ
จ้าบักเขียบ
บักเขียบ
บักเขียบ
อะโวคาโดนี้ อันนี้ปลูกเองมั้ครับเนี่ย
ไปรับจ้ารับ
อ๋อ ลูกใหญ่มากนะครับอะโวคาโด อันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกของฝาก ก็จะเป็นเสื้อ อันนี้เสื้อสกายวอล์กเชียงคานนะครับ เป็น Limited Edition นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับ ลูกท้อนะครับ ลูกท้อนี่เคยเห็นแต่ในหนังจีนนะครับ นี่ ลูกท้อจริงๆเป็นแบบนี้นะครับ นะครับสกายวอล์กก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนตก เราต้องรอทำความสะอาดก่อนนะครับ อันนี้เสื้อย้อมคามครับ เมื่อกี้ก็มาซื้อเสื้อไป2ตัว ให้แม่ที่บ้านนะครับ แบบผู้ชายก็มีนะครับ
น้องใส่ได้นะแต่อันนี้น้องใส่ไม่ได้นะต้องใส่คนเดียว ดูตัวนั้นดีสิไก่ดี
ตอนนี้คนกำลังรอซื้อตั๋วอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงจะให้ มันจะมีรถนะครับ มีรถมารับขึ้นไปเหมือนที่ผาตากเสื้อนะครับ ใครที่เคยไปผาตากเสื้อตรงนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ จะเป็นรถแบบนี้นะครับ นี่ รถมาแล้ว ปิดตั้งแต่เช้านะครับนี่ตอนนี้ประมาณ 10:30 10:35นะครับ อีกน่าจะเปิดอีกเร็วๆนี้นะครับ เนี่ยคนนักท่องเที่ยวนะครับ มารอขึ้นก็จะเป็นขนม ขนมตรงด้านล่างนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ตรงนี้ อันนี้พุทราครับ ลูกใหญ่มากเลย 50 บาทนะครับ ถุงละ50ลูกเบ้อเร่อด้านล่างก็จะมีสินค้าโอท็อปนะครับ เป็นตะกร้าสานสินค้าของชาวบ้านนะครับ มาวางขายถ้าเราเดินเหนื่อยนะครับ ก็จะมีเครื่องดื่ม อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งแล้วก็มีมะม่วงสุก ฟักทองกล้วย ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังทยอยหลั่งไหลเข้ามาครับ หลังจากเมื่อคืนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่หนองคายนะครับดูบั้งไฟพญานาค เปิด 7 โมงนะครับแต่ว่าตอนนี้ 10 โมงแล้วเรายังขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าด้านบน ตรงนู้นนะครับเมื่อเช้านี้ฝนตก ครับก็รอให้ ทำความสะอาดเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆก่อนนะครับเพราะว่า สะพานกระจกเนี่ยถ้าโดนฝนแล้วมันจะลื่นนะครับ เดี๋ยวก็รอเวลาขึ้นนะครับ
ข้างบนไม่มีอะไรขายนะครับน้ำเย็นๆนะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็ให้ทำการเข้าแถวไว้ ครับก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
ข้างบนไม่มีอะไรขายนะครับน้ำเย็นๆนะครับ10 บาท10 บาทเลยครับ ข้างบนไม่มีของขายนะครับน้ำเย็นๆนะครับ10 บาท10 บาทเลยครับ
แต่ว่าในตั๋วนี้จะมีคิวอยู่นะครับในตั๋วนี้จะมีคิว
น้ำเย็นๆได้นะครับ
นะครับเป็นคิวแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกตามคิวหรือว่าให้เรียกตามแถวนะครับ